สวัสดีค่ะ แผนรักลวงใจตอนที่ แปดสิบสามถึงแปดสิบห้า ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจแปลที่หน้าอ่ะครับด้วยนะคะ ถ้าใครอยากสนับสนุนผู้แปลและให้กำลังใจเดี๋ยวจะแปะลิ้งค์ไว้ให้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์สำคัญมากกว่ากดไลค์อย่าลืมกดติดตามกันไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วย แล้วถ้าเราพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย ก็ไม่ใช่เป็นเพราะพี่หรือไงคะ ที่ทำให้ฉันเหนื่อยขนาดนี้ เธอนี่นาก็เห็นเห็นอยู่ เป็นเธอนั่นแหละ ที่เอาแต่ยั่วยวนพี่ พี่ซื้อโจ๊กไก่มาให้เอาไว้บำรุงร่างกาย จะได้ไม่ต้องบ่นว่าเหนื่อยอีก ฉากในสตูดิโอ เมิ่งฉางเก้อได้ตายไปแล้ว แน่นอนว่าเจ้าเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม ถึงแม้ว่าจะอยู่ในวังนาน แต่ทักษะของเจ้าก็ยังไม่เสื่อมถอย ชึก อ้า หนิงเสี่ยวลั่วบาดเจ็บ ช่วยด้วย เร็วเข้า จะมัวรออะไรกันอยู่ ไปเรียกรถพยาบาลมาเร็ว เสี่ยวลั่ว เสี่ยวลั่ว เป็นยังไงบ้าง พี่เยี่ยน ฉันเจ็บจังเลย บ้าหรือเปล่า ฉันพยายามจะห้ามให้เลือดมันหยุดไหล แต่ดันมาผลักฉันออก และแสดงฉากรักในละครน้ำเน่านี้อีก หวังว่าความรักมันจะทำให้เลือดหยุดไหลได้เถอะนะ เกิดอะไรขึ้น กระบี่ที่ใช้มันมีปัญหา ตอนฉันแทงออกไปถึงได้รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ตัวกระบี่มันไม่ได้หดตัวกลับมา เจ้าหน้าที่ฝ่ายอุปกรณ์ล่ะ อยู่ไหน มาหาผมหน่อย ผมย้ำนักย้ำนะว่าให้เตรียมอุปกรณ์จะต้องตรวจสอบให้ดี อย่าให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นเด็ดขาด นี่สรุปว่าคุณทำงานภาษาอะไร ผู้กำกับกลัว ตอนผมตรวจสอบมันก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไร งั้นคุณก็บอกผมมาทีสิ ว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง ใครคือคนสุดท้ายที่จับกระบี่นี้ น่าจะ น่าจะเป็นหนิงซี พอผมตรวจดูเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ส่งต่อให้เธอไป เธอก็ได้เอากระบี่ไปใช้ฝึกตลอดเวลา แต่มันก็เป็นความผิดของผมเอง ผิดที่หลังจากฝึกเสร็จแล้วไม่นำมาตรวจสอบอีกรอบ เรื่องนี้เอาไว้พูดกันทีหลัง รีบพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลก่อน อีกอย่างห้ามให้ข่าวเล็ดลอดออกไปเด็ดขาด โรงพยาบาล <sighs> หนิงเสี่ยวลั่วไม่เสียแรงที่เป็นเจ้าแม่แห่งการแสดง แม้แต่แผนทำลายร่างกายก็ยังเพิ่มระดับให้รุนแรงขึ้นไปอีก แถมยังไม่กลัวว่าฉันจะไม่ออมมือแทงเธอตายไปจริงๆ โอ้ย ฉันติดกับเธอเข้าให้แล้ว หลังจากนี้ฉันจะอธิบายยังไงดี เพี้ย เดรัจฉาน แกทำเรื่องแบบนี้กับเสี่ยวลั่วได้ยังไง เธอคือแม่แท้ๆของหนิงซี จวงหลิงอี้ แกมีความแค้นอะไรก็มาลงที่ฉันสิ เป็นฉันที่ให้เสี่ยวลั่วอยู่บ้านสกุลหนิงต่อ เป็นฉันเองที่รักและเอ็นดูเธอ เสี่ยวลั่ว เธอไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าหากเสี่ยวลั่วเป็นอะไรไปแม้แต่นิดเดียว ฉันไม่ยอมปล่อยแกไว้แน่ พ่อแท้ๆของหนิงซี หนิงเย่าหัว แล้วพวกคุณจะทำอะไรฉันล่ะ จะบีบให้ฉันกลับไปอยู่ในท้องของคุณ แล้วปล่อยให้แท้งงั้นเหรอ อีนางตัวร้าย แก สูเยี่ยน เสี่ยวลั่วเป็นยังไงบ้าง ดวงใจของแม่ ลูกเป็นยังไงบ้าง ยังเจ็บอยู่หรือเปล่า แม่ หนูไม่เป็นอะไรแล้ว หมอบอกว่าหนูได้รับบาดเจ็บแค่ผิวชั้นนอกเท่านั้นเอง หนูเป็นลูกผู้หญิงนะ และหนูก็ยังเป็นนักแสดงอีกด้วย มีรอยแผลเป็นใหญ่ขนาดนี้ ยังจะบอกว่าไม่เป็นอะไรได้ยังไง ลูกจะไร้เดียงสาเกินไปแล้ว ถ้าแผลเข้าลึกอีกนิด ลูกอาจตายได้เลยนะ นางเด็กบ้านั่น ทำกับลูกถึงขนาดนี้นะ ลูกยังจะไปเรียกมันว่าพี่สาวอีก พี่สาวเขา พ่อคะ แม่คะ อย่าตำหนิพี่สาวเลย มันไม่ใช่ความผิดของพี่เขาหรอกค่ะ มันเป็นอุปกรณ์มีปัญหาต่างหาก ทำไมลูกถึงได้โง่แบบนี้ อุปกรณ์ดีๆ มันจะเกิดปัญหาได้ยังไง นางเดรัจฉาน มัวยืนบื้ออะไรอยู่ ยังไม่รีบเข้ามาขอโทษเสี่ยวลั่วฉันอีก อยากให้ฉันขอโทษงั้นเหรอ ไปหาหลักฐานออกมาโชว์ฉันก่อนสิ ถ้าเกิดมีหลักฐานแล้วก็ แม้แต่ชีวิตฉันก็ยกให้หล่อนก็ยังได้ จนป่านนี้แล้ว แกยังจะปากแข็งอยู่อีก ที่ฉันไม่สืบสาวเล่าเรื่อง ก็เพราะยังเห็นแก่หน้าของแกอยู่ แกจะทำให้ฉันขายขี้หน้าให้ถึงที่สุดเลยใช่ไหม ถ้าหากฉันต้องการจะแก้แค้นหล่อนจริงๆ ที่ที่คุณยืนอยู่ตรงนี้ มันจะไม่ใช่ห้องเยี่ยมญาติ แต่มันจะเป็นห้องเก็บศพ ปัง หนิงซีขอโทษในสิ่งที่แกพูดออกมาเมื่อกี้เดี๋ยวนี้ ถ้าแกขอโทษแต่โดยดี แล้วยอมลาออกจากวงการบันเทิงไปซะเรื่องทั้งหมดฉันจะถือเสียว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หากว่าแกยังคิดดื้อรั้นอยู่แล้วก็ จะทำอะไรฉันงั้นเหรอ หรือว่าจะตัดความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับพวกคุณ แก อย่าใช้คำว่าพ่อ เพื่อมาบังคับกดขี่ฉันจะดีกว่า ถ้าคนอื่นๆเห็นเข้าเขาจะคิดว่าฉันเป็นลูกนอกสมรสของคุณ อ้อลืมไป ฉันมันไม่คู่ควรที่จะเป็นลูกของท่านประธานหนิงหรอกค่ะ คนดูสิ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวเองจะคลอดลูกสาวสารเลวแบบนี้ออกมา อีลูกชั่วอีลูกเวร มันทำฉันโมโหแทบตายแล้ว คุณพ่อคุณแม่คะ ช่างเถอะหนูไม่เป็นอะไรแล้ว คุณพ่อก็อย่าโกรธพี่เขาเลยมันไม่ดีต่อสุขภาพของคุณพ่อนะคะ ไม่ คราวก่อนพ่อเคยปล่อยมันไปแล้วครั้งหนึ่งแต่มันก็ยังไม่สำนึก ครั้งนี้มันมาทำร้ายลูกและถ้าครั้งต่อไปล่ะ พ่อจะปล่อยเรื่องนี้ไปได้ยังไง แต่ว่าพ่อคะ เอาล่ะเรื่องนี้ลูกไม่ต้องสนใจหรอกปล่อยให้พ่อเป็นคนจัดการเอง ใช่แล้วไปสอนบทเรียนให้นางสารเลวนั่น เสี่ยวลั่วปล่อยให้พ่อเขาเป็นคนจัดการเองเถอะ ลูกรักษาแผลให้หายดีพ่อของลูกจะต้องตอบแทนให้ลูกอย่างแน่นอน เสี่ยวลั่วเธอใจดีเกินไปแล้วครั้งนี้หนิงซีทำเกินไปจริงๆคุณลุงพูดถูก ครั้งนี้เราปล่อยให้มันผ่านไปไม่ได้จริงๆ ฉันยอมรับว่าวิธีการของเสี่ยวลั่วโง่มากไม่มีเทคนิคพิเศษอะไรเลย แต่ว่าเธอก็ยังทำมันได้สำเร็จ ทั้งซูเยี่ยนและพ่อกับแม่หนิงเสี่ยวลั่วมักจะใช้คนที่ฉันเคยให้ความสำคัญมากที่สุดมาทำร้ายฉันเสมอ ฉันทำทุกอย่างจนมาถึงขนาดนี้ สุดท้ายแล้วมันเพื่ออะไรกันแน่ อุ๊วันนี้มันวันบ้าบออะไรกันทั้งถูกใส่ร้ายแล้วก็ถูกลักพาตัว พอฤทธิ์ยาที่ฉันโดนมันทำให้ฉันไม่มีเรี่ยวแรงที่จะขัดขืนได้เลย คนพวกนี้เป็นใครกันนะ หรือว่าคนพวกนี้จะเป็นคนของเสี่ยวลั่ว อืม ไม่น่าใช่ วันนี้หนิงเสี่ยวลั่วก็ได้รับชัยชนะที่เธอต้องการไปแล้ว เพราะงั้นไม่น่ามีความจำเป็นจะต้องทำอะไรเพิ่มอีก แล้วถ้าอย่างนั้นเป็นใครกัน ฉันไปทำอะไรใครไว้หรือเปล่านะ ประธานจู เราได้ตัวคนมาแล้วครับ วางใจได้ เราจะไปส่งให้คุณทันเวลาแน่นอน แม่สาวน้อยคนนี้สวยสุดยอดจริงๆ ขนาดพี่ชายผมก็ยังชอบเธอเหมือนกัน ฮ่าฮ่า พวกเราไม่กล้ากันหรอกครับ ไม่ต้องห่วงครับ พวกเราจะส่งให้คุณในสภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุด ประธานจู อย่าบอกนะ ว่าตอนนั้นเขายังไม่ยอมแพ้ แล้วหลังจากนั้นเขาเลยส่งคนมาลักพาตัวฉัน ฉันเริ่มง่วงแล้วสิ สระว่ายน้ำของโรงแรม ไปกันเถอะ เฮ้เฮ้เฮ้ ยังไง วันนี้ก็งานปาร์ตี้ของฉันนะ นายจะไม่ดื่มไวน์ให้กับฉันสักแก้วหน่อยเหรอ ลู่ถิงเซียว นายช่วยไว้หน้าฉันหน่อยไม่ได้หรือไง ปล่อย ไม่ ฉันไม่ปล่อย จนกว่านายจะดื่มไวน์กับฉัน ฉันจะไม่ยอมปล่อยนายไปไหนเด็ดขาด พี่เทียน พี่ยังดูไม่ออกอีกเหรอ ว่าคืนนี้กระจิตกระใจพี่ชายผมเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกแล้ว ยอมอยู่ที่นี่มาตั้งครึ่งชั่วโมงก็ถือว่าให้เกียรติพี่มากแล้วนะ โอ้โห แล้วใจเขาไปอยู่ที่ไหนล่ะ แฟนเขาก็ไม่มีสักหน่อย เดี๋ยวเขาก็มีแล้ว อะไร นี่มันเกินไปแล้วนะ แล้วที่ตกลงกันไว้ว่า พี่น้องกันไปไหนไปกัน ใครมีแฟนก่อน คนนั้นเป็นหมาล่ะ แล้วใครเขาอยากจะโสดเหมือนเพียงพี่ล่ะ พี่ชายผมเขามีลูกชายที่ต้องรับผิดชอบ มีภาระที่ต้องหาแม่ให้กับลูกชายของเขานะ เฮ้ พี่ใหญ่ รีบกลับบ้านแบบนี้ไปฉลองวันเกิดให้พี่สะใภ้ใช่หรือเปล่า รีบบอกผมมาเร็ว ว่าเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรไว้บ้าง ผมเป็นที่ปรึกษาให้พี่ได้นะ อย่าเพิ่งไป ประธานลูก คุณชายรอง รอเดี๋ยวก่อน อ้าว ประธานจู รีบร้อนมาแบบนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ผม ผมมาหาประธานลูก ประธานลูก นี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผม ขอคุณโปรดรับไว้ด้วย เฮ้เจ้าอ้วนนี่ มันไม่กลัวตายหรือไง กล้าส่งผู้หญิงมาให้พี่ชายฉันในวันเกิดของพี่สะใภ้แบบนี้ พี่ใหญ่ พี่อ่านสคริปต์ผิดมาหรือเปล่า พี่ควรจะปฏิเสธเขาสิ แล้วพี่ไปรับของเขามาทำไม สิบนาทีต่อมาชั้นบนสุดของโรงแรม ผู้หญิงที่สามารถส่งผลถึงชีวิตเราได้ น้อยแน่ ไอ้เจ้ามือไม่รักดี ทุกคนที่อ่านคงสงสัยกันอยู่สินะ ว่าทำไมผมถึงต้องมานั่งอมทุกข์อยู่ตรงนี้ งั้นผมจะลำดับเหตุการณ์ให้ฟังแล้วกัน ไอ้ผู้ชายอ้วนที่ชื่อจูเซี่ยงเฉิงนั้น มันอยากจะสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับพี่ชายฉัน มันก็เลยส่งบัตรห้องที่มีผู้หญิงอยู่ในนั้นมาให้ ตอนนั้นพี่ชายฉันรำคาญก็เลยรับมาแบบส่งๆ แน่นอนว่าผู้หญิงที่เจ้าอ้วนนั่นเตรียมไว้ให้พี่ชายฉัน มันจะต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ ดังนั้นฉันเลยสงสัยและขอบัตรไปลองเอง แล้วพี่ชายก็ยกบัตรให้ฉัน ก็รู้ๆอยู่ว่าพี่ชายฉันสนใจแต่พี่สะใภ้คนเดียว แต่พอได้เห็นฉันผู้หญิงสุดสวยคนนั้น ชีวิตฉันก็เกือบจะโดนพี่ชายฉันฆ่าตายแล้ว พี่ใหญ่ ในที่สุดพี่ก็มาสักที พี่ใหญ่ ผมบอกพี่ไม่ได้ พี่ลองเข้าไปดูเองดีกว่านะ นายเห็นอะไรมา ผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้น อีขืนบอกว่าเห็นก็ตายกันพอดีนะสิก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแผนรักลวงใจตอนที่ แปดสิบสามถึงแปดสิบห้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆกดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจแปลที่หน้าอ่ะครับ แปะลิ้งค์ไว้ให้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ